เอาล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้แรงว่ะเลิกเลย
โอ้
แคสเกม Dayz นะครับ
ผมจะแซงรถคุณให้ได้
กับ คุณทาวนะครับ
ไป
มีปัญหาด้านเขามีปัญหาด้านรถหน่อย
รอด้วยแฮกเกอร์หน่อย
ซึ่ง ปัญหารถด้านรถของเขาเนี่ย เป็นไรที่เขาบอกขับช้าไม่รู้เป็นไรครับรถเขาฝีมือการขับเขามันลดลงครับ
รอด้วย โอ้โห เอ้ยไปแล้วออกไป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 
เฮ้ยเป็นไรเป็นไร เฮ้ยเป็นไร
เฮ้ยตะแคงตะแคงโอ้โหโอ้โหโอ้โหชนชนชน
มาแล้วเฮ้ยใจ เฮ้ยแดงเลยไม่แดงไม่แดงเป็นไรบ้าง กระจกแตกเลยเดี๋ยว
เนี่ย แล้วแล้วเต่าก็แซงกระต่าย
เอ๊ะ ยอมไม่ได้ครับเต่าก็จะแซงกระต่ายได้ เฮ้ย
นี่ไงเต่าแซงกระต่ายแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันแรง ยอมไม่ได้ครับ
เอ้ยออกมาออกมาเฮ้ย
จบจบ เฮ้ยจะชนกันไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นอ๋อ
และยิงปรับเป็นไอ้นี่ดิ
โอ้อ้าว
มุมมองที่อยู่ในรถ
ผมชนแล้ว
วายรถพังเลย
รถพังเลย เอเนจีเสียหายหนัก
ไม่ติดสตาร์ทไม่ติด
เฮ้ยไม่ใช่สตาร์ทผิดถอยหลังไม่ได้
แองไปแล้วเว้ย
เออไงว่าสู้รถแทรกเตอร์ไม่ได้เหรอกู มองไม่เห็นนะ
เฮ้ยมันขี่มาแล้ว ขี่มาแล้ว
ไม่ทาง ทาง นะครับ
ไม่ยอมไม่ยอม
เดี๋ยว
แองต้องนำต้องนำ
เฮ้ยเดี๋ยวผิดทางแล้ว
ถูกแล้ว
เฮ้ยไม่ผิดทาง
นี่ไงเราจะไปแคมป์
ต่อให้ครับ
แอะแอะโอ้โห
ตายเรื่องเรา
เหยียบใหญ่เลย
ทางขึ้นไป เออ
ไม่ได้ยอมไม่ได้ ไปสิไปสิ โอ้โหไม่ไปไหนเลย
ยังไงแรงก็ล่ะแรงก็ล่ะ แรงอะ เจอแน่เจอแน่อย่างงี้เจอเจอเจอ
โอ้ แต่จริงอย่าเลี้ยวนะขี่ตามทางมาเรื่อยๆ
พังเลยครับรถผมครับ เดี๋ยวมีผู้นำทางนะถ้านำเองเฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ นี่ขนาดเหยียบสุดแล้วนะ
เฮ้ ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอย่าชนกันเดี๋ยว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  โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
ไปแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเบียดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แตกเดี๋ยว เบียดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาเฮ้ยออกไป
โอ้
มาเกาะทำไมเรา
ไงกระจกไม่สำคัญในเกมครับ รถกระจกแตกแล้วก็ขับคืนได้ใช่ไหม
เฮ้ยไปไม่ไหวแล้วอ่ะ เกมเครื่องไปไม่ได้แล้ว
<laughs> โอ้จริงอ่ะ จริงอ่ะ
จริงๆ ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
รถเราแรง
ไปไหนไม่ได้เลย
อ๋อ
โอเคนำมาแล้ว
ทำยางแตก
เออไม่กี่แล้ว ฮะ
ยางแตก
อะไรผมแปลก
ยางแตก
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ โอ้โหมันขี่มาแล้วจอดอีกแล้ว
เอา
ขี่แล้ว โอ้โหโอ้โหเหยียบเลยเหรอ อย่าโกงดิ อย่าเหยียบดิ
ไม่เล่นจะอัปเดต
อ๋อ
เอาอัพไม่อัพก็เล่นไม่ได้เลย
ไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยถูกทางแล้ว เนี่ย เต่าแซงกระต่าย
แรงได้ไงอ่ะ แรงในไกลนั่นแหละ ไม่ใช่มันเปลี่ยนตกข้างทาง มันไม่ใช่จังหวะนั้น
โอ้
เอาเอาเอาแรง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 
ครับ
ตรงไป
โอ้โหสี่สี่สอง
มาโอ้โหผมไปคนไกลเลย
สี่สาม ตอนนี้เนี่ย โอ้
น้ำขับบนหญ้าเท่าไหร่วะ
ขอบคุณย่าสามเก้า ออฟโรด
รถคันนี้ก็ยังเร็วกว่า
ถนน อืมเหยียบเลยเนี่ย ได้ยินเสียงมั้ย โอ้โหเหยียบมิดเลย
ตอนนี้ขับเท่าไหร่
ตอนนี้ขับสี่หก
ใช่ไหม เอ่อ speed นี่เขาจะดูข้างบนนะครับ
ใช่ใช่ น้ำมันซ้ายมือ
ใช่ใช่
พวกเครื่องพวกอะไร โอ้โหรู้ได้ไงไอ้ถึงนั่น รถไถแซง
ดูมึงเบียดกู โคตร แม่งโคตรจังแม่งโคตรเก่งเบียดได้ไงวะ อุตส่าห์มันหลอกโหเครื่องพังอุตส่าห์หยุดรอ
แซงเลย
โล สามร้อยเมตรอะ ขออภัยในความแรกของ
ตอนนี้ทั้งเซิร์ฟมีกันอยู่สองคน
เครื่องนะครับเพราะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปรับภาพ เฮ้ยเอ็นแล้วเอ็นจะแตกเขาครับเอ็นแล้วครับ
เอ้ยไม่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 เหยียบไปเหยียบไปเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรวะมาเลยยัง
ขี่ถอยหลังเลย
โอ้โหโอ้โหออกป่าออกป่า
เต้นเดี๋ยวเบียดกูนะมาที่จะเบียดกูนะเว้ย ไม่กลัวจริงนะเว้ยชนเลย
เอาวะ
ชนนะเว้ย กลัวจริงนะเนี่ย เฮ้ยอ้าว ไม่เอาทำไม่เอาทำไป
ใครจะแซง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ถูกทางปะเนี่ย เดี๋ยวดู
ไม่มีไม่มีใครแซง
ดูทางวะเนี่ย ถูกทางเปล่า
ไม่ได้ดูอะ ไปเรื่อย
เดี๋ยวโอ้โหโดนชนแน่ๆชนชนจะโอ้แม่งเดี๋ยวเครื่องพังเองก็ดีกว่า เฮ้ยเข้าท่าแล้วอย่างงี้เต็ม ไม่ได้เบียดด้วยไม่เบียดดิโอ้โหจะเบียดต้องต่อเครื่องได้อย่างเงี้ย
ไปไหนแล้วน่ะ
ได้อย่างเงี้ย แรงแน่นอน
โอ้มันเหยียบมันเหยียบ
อย่าฟิตเนี่ยเต็มเต็มแน่อย่างงี้เต็มเต็มเต็มไอ้ เต็มนะโอ้ยไอ้ยัง
เออ เอาชน ชน โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย ติดอ่ะ
เป็นเครื่องดับแล้วจะ
<laughs>
ดับแล้วแตกแล้ว
โอ้อะไรวะ แตกเลยอะโดนแซงนี่ละ
ใกล้ ใกล้ถึงยังวะ เดี๋ยวขอดูไอ้ทำดูแบบหน่อยใกล้ถึงยัง
แมปดูแมปก่อนถูกทางปะเนี่ย
จอดรถจอดรถ เดี๋ยวอย่าชนอย่าชน แรงเอ้าทาง มอง
ถูกปะ
ทาง
เอ้ยถูกแล้ว
ผิดทาง นั่นไป airfield แล้ว
ไม่ใช่อะไร แอร์อะไรทุกอย่าง
ทางเชื่อกูดิ เอาว่าแข่งกันใครจะไปถึงที่ก่อนกันเนาะคนละทาง
อะไรนะ
แข่งกันใครจะไปถึงที่หมายก่อนกัน
เอาได้
กูอ้อมไปด้วยเนี่ยทางมันตัดก็ล่ะ ขี่ในป่าขี่ไม่แรงไง ขี่ในป่าวัดกันเลยมาได้
มา มาแข่งกัน
บอกแหลกของแปด เด็กเก้าอ่ะขับรถเอง ไม่ทราบแบบ
เออต้นไม้ เออ
เออต้นไม้
ไปไม่ได้แล้ว
เต็มเต็มกูแล้วจ ก็
เฮ้ยต้นไม้แล้วอือหือ
ไม่เชื่อหรอกไปไม่ได้มันเข้ากรอบ
เครื่องส้มแล้ว ถังน้ำมันรั่วด้วย
เออรีบรีบกลับไปบ้านเลย
ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ต้องตัดต่อคลิปอีกนะเนี่ย เกม
ความพยายามอยู่ไหน ความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น
มัน
ความพยายามอยู่ไหนความพยายามมันอยู่นั่น
เอออาจจะสงสัยครับผมถามว่าเป็นอะไรครับแต่ผมพอมองภาพออกครับคือตอนเนี้ยรถเขาพังครับรถเขาพังเป็นอะไรที่แบบมันขับถอยหลังยังแรงกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
<laughs> เฮ้ยต้นไม้ ไปอีกแล้ว เครื่องแดง ไปแล้วเอนจินแดงแล้ว
กลับไม่ได้แล้ว บอกให้กลับทางกูไม่เชื่อกู
ไง
เดี๋ยว
ถึงแล้วเป็นไง
ไม่เชื่อ จริงปะนะ จริงปะ
เออ
ขับป่าไม่ได้
ผ่าเขามาเลยนะ
รถกูขับในป่าไม่ได้มันช้ากว่ารถ เออลืมบอกเลยว่าแคมป์ ช่างเขาครับ
เนี่ยเลาะเขามันดีอย่างนี้นี่เอง
บอกแคมป์ก่อนดีไงว่ากลับมาสภาพเอ้ยรถดิฟ กลับมาสภาพ เกมนี้เป็นอะไรที่แบบอะไรกว้างมาก กว้างแค่ไหนก็ถาม
เป็นไงถึงแล้ว
แคมป์เลยเหรอ
อ่าฮะเจอรถไอเนี่ยน่ะสิบล้อแล้ว
เดี๋ยวเราจะอวดแคมป์เรากันเฮ้ย
อุ้ย
ไม่รถยิงเหรอ
รถพังแล้ว
ระเบิดอะ
ฮะ
ระเบิดหรือเปล่า
แม่ระเบิดระเบิดเครื่องแดง ระเบิดแล้ว
เฮ้ยจะระเบิดแคมป์นะ
ระเบิดแล้วใกล้ๆแคมป์เลยไฟไหม้ป่าด้วยเอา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 
เอา เอาดับเอาน้ำดับเร็ว ดูดิทำลายแคมป์ตัวเองได้ไงเนี่ย
มาเร็วมาเร็วถึงแคมป์แล้วเนี่ย
จริงไหมเนี่ยระเบิดจริงไหมเนี่ยโอ้ไฟไฟแล้วเห็นไฟ
เออ
ควันพุ่งด้วย เผาป่าเลยเหรอ
เห็นป่ามันรกร้าง
เกินป้า เอาไป
อืม อืม
เออ
ระเบิดแล้ว บุ้ม
ป่าไหม้ปะ
เอาไฟไปล่าสัตว์
หรือจุดไฟหลอกเฉย
เออ ขออาหาร เอ้ยมาให้บัตรแบ็กหน่อยเร็ว
โอเค
ก่อนละ
แล้วไม่รู้มีเปล่า
มีน้ำสีเขียวอ่ะน้ำนำโชคอ่ะ
เออเออ
อยากกินนะ มายังวันนี้
ก็ถึงแล้ว ไหนอะไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวรถ
เนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
แล้ว รถอะรถอะ อ๋อเห็นแล้ว
อ้าวดับเครื่องใหม่ เอาขี่ต่อละ
เอ้า
อุ้ยชนอย่างแรงเลย
ใช่
ปุ้ม
อยู่ทางไหนอะเต็นท์อะมองไม่เห็นแล้ว
นี่ไง
เดี๋ยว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 เห็นแล้ว
ตามเนี่ย ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
เอาเห็นแล้วเจอต้นไม้ก็น่าจะรู้แล้วไม่ใช่เหรอ
เขาเขื่อนปะ
อยู่ตรงที่รถมันระเบิดอะ
อ๋อเห็นแล้วแล้วถอยกลับมา
ถอยหลังเหรอ
เดินหน้ามาเดินหน้ามา
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
ทางนี้เห็นคนไหมเนี่ย
เฮ้ยชนชนชนเต็นกูเงี้ยเต็นกู
มาดิแน่จริงชนดิ ชนดิ
จะจะจะอยู่อย่างต้นไม้ โอ้ตายแล้วครับ ไหนพาไปเต็นท์หน่อย
นี่ไงถึงแล้ว
เขาเรื่องแล้วเขาเรื่องแล้ว
นี่ไงเต็นท์เรา
ไหน ไหนวะ
เอาไปฝั่งครับ
อย่างนี้เหรอ
ครับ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  นี่เลยรถจอดนี่
เออตรงไหนตรง รถไม่ไม่ไป
มานี่สิ
เด้แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ เต็มเต็มเต็มเอ้ารถสิบล้อไปไหนอะ
นู่นจอดอยู่นู่น ไปเอามาแป๊บ
โอ้ ดับเครื่องลง
เออดับเครื่องซะ
ไหนกลางเต็นท์อีกเต็นท์หนึ่งดิ
เออ รถอีกคันอยู่ที่อิเล็กโตอ่ะ
ค่อยไปเอา
มันมีเต็นท์อยู่
ค่อยไปเอาพรุ่งนี้กัน
กำลังร่ำรวยรถ
ถามอยู่ไหนถามอยู่ไหน จะบัตรแบ็คให้
มาเอาสิบล้อ
ผมมีเปล่าไม่รู้
โจ้อย่างนี้เนี่ย
ข่าวร้ายครับไม่มีครับ
เอาอะไรคือ
ไม่มีครับ อยู่เต็นท์น่าจะมีอยู่นะ เช็คก่อน ไอเต็นท์น่ามีเยอะเลยแหละ
เจอ เจอสิบล้อละ
คุณจะเห็นปืนของพวกผมไปแล้ว เอ้ยถ้ามึงกลับมาบ้านทันนะอุปกรณ์ซ่อมเพียบอะ
เออโน่มันไม่ทันไง เออมันจอดอยู่งั้นนะ
โอ้ รถมันหายากเลยเว้ยรถแบบเนี้ยรถ
แท็กเตอร์
ไอ้บัตรแบงค์มีกันหกอันมา
ครับเป็นนักเช ล้อ ก็เช อาเฮ
ไหนวะ โอ้โห
จอดรถให้มันถูกที่สิครับ โอ้ยชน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 
โอ้ ไปเลิกเล่นละเลิกกันนะเดี๋ยวค่อยไปอัดต่อเอ้ยเดี๋ยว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 ไปขึ้นข้างหลังดู
จอดรถให้มันถูกที่ก่อน
เดี๋ยวบอกว่าแรงมากเลย เขาอัดแล้วอะ แหมไปไปเลย นะ นะ
ท้ายรถ
เก็บ
เอ๊ะจอด
จอดพอแล้ว เดี๋ยวนี้เก็บไปเป็นความรักของพวกเรา
หน้าหน้ามันเท่ากันไหมน่ะ
นะ โอ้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  ไปไปเจอกันนะบ๊ายบายโอ้
บ๊ายบายเดี๋ยวขอจอดรถให้เข้าที่ก่อน
ก่อกองไฟกัน
โอ้จอดรถอะไรตรงนู้น
ก่อกองไฟ
มาให้มันแป๊บก่อนเร็ว
ไหนอะ ลงมาดิเดี๋ยววันนี้ก็จะออกแล้วนะ ลงมาดิลงมาดิ
เอ้า
ลงมาดิ
ทำไมไม่ไปอ่ะ
เออมันต้องใช้เวลาเว้ย
โอ้โห
ลงมาลงมายางมาพี่
โคตรออกไปแล้ว
ลงมายางเราจะได้ไปแล้วเดี๋ยว
ขอจอดแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงนะ
จอดรถเดียว โอ้โหปืนอะไรวะน่ะ
ลงมาไหมครับ ลงมาไหมครับ
ลูกโม่
ลงผมยิงครับ
โอ้โห
ปืนจะตก
จอดแล้วจอดแล้ว
ไปหัวเลย
ไปเข้าที่อ่ะเอาไปแบ็คมาหน่อย
ใกล้ๆหน่อย นี่ก่อนจากไปขอทำอะไรบางอย่าง ไม่ได้จากไปหรอกครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปตัดต่อคลิปไปคลิปไป
คิมคิมเดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะ
เปิดติดกระเป๋าไป
ปืนอะไรวะ
เอา ปืนหาย เอา
รถเปล่า ปืนอะไรวะปืนดีปะ ว่ายน้ำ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 เย้
เอ้ยปืนหาย
ว่ายน้ำปล่อยปืนไปเถอะเดี๋ยวนะปืนในในเต็นท์มีเยอะแยะ
เอ็ม เค สี่ เลยนะเว้ย
โอ้ว่ายน้ำตามหากูไม่เจอดิ แน่จริงหากูไม่เจอดิ ไม่รู้หรอกกูที่ไหน เฮ้ยอย่ายิง ไปละกลับไปเต็นท์ละ เอ๊ะตัดแบ็กอะปิดละจะปิดแล้วนะ
อ่ะฮะ ปืนหายอ่ะ
เออปืนดีปืนดีเปล่า
ดี
เออไปก่อนแล้วกัน เอาล่ะสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาซุ่มยิงรถรถของเราเองครับเนื่องจากขับมาพังครับโดย คนที่ขับมาพังก็คือ เอ้ย
ผมนี่เอง
นี่ครับ เขาหาผมไม่เจอครับแล้วเขาพยายามจะหาผมครับ
เตียงกาสองตลบเอง
ดีนะมึงไม่ตายไปด้วยเนี่ย
อ่ะดูดูดูจะยิงล้อโชว์
เอ้ยทำไมเลือดออกจมูก เฮ้ย
ล้อเอ็มพีไฟครับ
โหเขาเป็นซอมบี้เขาแต่งหน้าเป็นซอมบี้ครับเพื่อการปลอมตัวครับ บอกตามตรงเลยกูยังมองไม่เห็นล้อเลย
เฮ้ยระเบิดไปแล้วล้อหนึ่ง
ไหนวะ
ไง เนบ
ไหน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  กูว่ามันก็อยู่เท่าเดิมนี่แหละ
ล้อซ้ายหน้าสุด
อ่ะ อยู่เท่าเดิมอะครับ
อ้าว ขอลองใหม่
ตัวละครกูยังเหนื่อยเลยมั้ง เดี๋ยว อาวุธเงี้ยมันไฟกับเขาไม่ได้ครับ
ไง เดี๋ยวล้อเดียวแล้ว เล็งยากมากเลยล้อก็ไม่เห็น
เอ้าปืนหล่นหาย หายไปเลย
เนี่ยล้อหมดแล้ว
หายไปเลย
อยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า
ไม่อยู่หายไปเลย
ขอไปยิงรถระเบิดก่อน
เอ้าปืนก็หาย ถาม
ไอ
ปืนหายอ่ะ เอ็ม สี่หาย
โอ๊ย
หาย
ยิ้มผีมังหลังอะ
จริงๆอ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวยิงเองเดี๋ยวยิงเอง
โอ้โห
ทำไมไม่โดนวะ
ดังดังถึงนี่
เอา โอ้โห มัน มันต้องใช้ความแม่นนะครับ
มันอยู่ไหนวะ
รู้สึกว่า
ถ้ายิงถังน้ำมันแล้วมันจะระเบิดปะ
ไม่รู้จะไปยิงเลย อ่ะ
ยังหาถังน้ำมันไม่
แม่นพอละ แล้วยิงไม่โดนไม่รู้จะพูดไงกับตัวเองละ เอ้า มันเบี้ยวอ่ะ เอา
ทำอะไร
โอ้ ตายยากไปเย็นนะมึงเทคบันเดต เฮ้ย เอาบันเดตได้ไง
เอาไม่เอามาแล้วรถคันนี้ ไปเราเปลี่ยนรถดีกว่า
เอ้ยแต่แต่เราต้องระเบิดมันนะ
ก็ไม่มีอะไรระเบิดอะ
ตอนนี้มีแค่ลูกโม่ครับเนื่องจากผมทำปืนหายไปปืนหนึ่งครับ เอ่อมันหายไปได้ยังไงนะเหรอ ก็ไม่รู้ว่าช่างมันครับ
ได้ลูกอะ
กูก็เหลือสองนัดเนี่ย พูดเล่น โอ้ทำไม ดี เอ็ม อาร์ มันยิงนัดเดียวพังปืนพวกเรามันยิงเป็นแบบอย่าเพิ่ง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 ทำอะไรนะ
เอ็มพี ไฟว์ เว้ย จะไปแรงอะไรขนาดนั้น
เอออย่าอย่าอย่า เฮ้ยถ้ามันระเบิดก็ต้องโดนกูด้วย
ไม่เหลือแล้วลูกเลิก
เมื่อไหร่มันจะระเบิดวะครับ
เฮ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
เฮ้ย
นี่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  เนี่ยภาพสวย
เรามาดูรถระเบิด
เฮ้ย เดินมันต้องเดินอย่างนี้ ดูนี่ดูนี่ ถ่ายไว้ถ่ายไว้
แชะเรียบร้อยครับถ่ายเรียบโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
วิ่ง
โอ้โหวิ่ง
วิ่ง มีแงะหลังด้วย
วิ่ง ถึงก็วิ่งโอ้โหโอ้โห
หูวิ่งเนาะ
จับเลยหัว
นะครับเกมนี้ไม่หูวิ่งนะครับ แล้วเราจะไป
โอ้โห
แล้วเราจะไปอิเล็กโตไงวะ
อะไรนะ
เราจะไปอิเล็กโตยังไง หูวิ่ง
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันตัดเสียงเราไปเลยเหรอถ้าหูวิ่งอะ
เดี๋ยวมันดังอี
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่เงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเบาแล้วเบาแล้วเบาแล้ว เออหายแล้วหายแล้ว
ไปกลับไปเต็นท์ก่อนแล้วกัน จะเอาวินเชสเตอร์มาใช้เลย
ไม่มีลูก
เออพูดทำไมปืนเยอะเอ้ยซอมบี้ซอมบี้เดี๋ยวยิงเองเดี๋ยวยิงเอง เอ้าโทษยิงไม่โดน มันเดินได้เอามันเดิน moonwalk อะ
ไอ้เมฆเลยวะดูนี่ นี่ดูนี่ นะ
เอ้ายิงนัดเดียวไม่ตายว่ะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
อ้าวผีสองตัว
เอ้าทำไมมันไปเกิดตรงผีได้ไงวะ
ยัง
อ่ะให้มึง
ได้ดีกว่า
เอาตัวซ้ายกันแข่งกันใครจะยิงโดนก่อนกัน
ขอวางทำเลหน่อย
นัดเดียวเห็นตายเลยวะ
ได้คาน เดี๋ยวขอขวาฮะ เนี่ย นัดเดียว
เอ้ยก็มันคานอยู่ยิงยากอะ
นี่ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวไปยิงให้
วิธีถ้ายิงผีไม่โดนทำไงครับโอ้โหคุณอย่างนี้คุณต้องมีเทคนิคส่วนตัวครับ ยิงผีไม่โดนจะตายไหมสัตว์จะตายไหม อืมไประยะเผาขนอะเฮ้ยมันยืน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 ยิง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 
ลุกมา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 ลุกหมดเลยลูกไม่เหลือเลย
กูก็จะหมดแล้วเนี่ย
ไปเหอะไปเต็นท์กัน
วิ่งแข่งกันมา ต่อให้วิ่งไวเลย
โอ้ยวิ่งไวกว่า ของเต็มกระเป๋าเลยเนี่ย
รู้ว่าทำไมอ่ะกูทำปืนหล่นไปสองปืนแล้ว ต่อให้สับเลยอ่ะให้สับเลยอ่ะ สับยังสับยัง สับยัง
ตัดยังไงวะ
ดับเบิล สองครั้งอ่ะ
มา โอ้โห
วิ่งช้าโอ้โห
มันอาจจะเป็นที่อาหารก็ได้นะฮะ
อาหารกูก็หิวเหมือนกันเนี่ย เอาเอา
อ้าวฝนตกเฉยเลย
นี่อัดอยู่นะบอกไว้ก่อนนะอัดไปแล้วนะ
ครับ
รถคันไหนไปกันดี
เอาข้างไหนไปดีอะ
นั่นสิ ไป airfield เลยไหมหาปืนให้กูด้วยกูไม่มีปืนใช้
ปืนอยู่ในนี่ไง
ไม่เอาไม่เอาปืนมาหาปืนใหม่เลยไหม
ไปเดี๋ยวไปตัวเปล่าวะล่ะ
เอาวะล่ะกลัวปืนเก็บเข้านี้เอ้ยเอา
เดี๋ยวปืนเก็บให้หมดเลย
เอาอาหารไปนิดนึง เอามอร์ฟีนออกไปบ้างดีกว่า
เอ็ม พี ไฟว์ มีแล้วก็บอกหนึ่งอะ
เอ้ยกูเอากระสุนใส่เข้าไปทำไมวะเนี่ย
เก็บไม่ได้แล้วอะเต็ม ลูกซองเอาไปทำไมสามอันวะ โอ้โห บานเลย
เฮ้ยเต็นท์เต็มไม่ใช่เหรอ
ขอลูกซองมาอันหนึ่ง
เต็นท์นี้หรือเปล่าที่ว่าเต็มอ่ะ ยังยังเก็บได้อยู่
ขอดูลูกซองหน่อยดิ เสียงหน่อย
โอ้สุดยอด
ได้ใช้ได้เก็บเก็บ
วัวทิ้งไว้ในนี้หมดเลยนะเนี่ย
ของเต็มนะดูด้วย
ดูอยู่ ขอเอาอาหารมาหน่อยกัน
เอาเออ จอไปเถอะ
ฮะ เอาละ
รอไปเถอะ
เอาอะไรไปนะ
ไป
เอารถคันนั้นไปเหรอ คิดดีแล้วเหรอ จำเสียงแต่มันได้นะไป airfield นะ ไปเฮ้ย โอ้ โอ้ เอา
ห้องหน้า ห้องหน้า
โอ้ โหซอมบี้อะ
เอ้ย
เลย
ต้นไม้ต้นไม้
โอ้โหเกือบ
โอ้
เป็นซอมบี้น่าเกลียดมากเลยครับ
น้องเนยอดรักโลกเลย
เป็นซอมบี้น่าเกลียดมากเลยอะ ทำไมต้องเป็นซอมบี้ด้วย
เกลียด หลับไปไหนวะ
โอ้โคตรน่าเกลียดอะ เออ ตึ้งตึ้งตึ้ง
คนขับไม่ได้มองทางนะ หลับ
โอ้ยโชเฟอร์มอง เอ้ย เอ๊ะ เอ้ย เต็นเอเออ ตรงไปเรื่อยๆถูกทางแล้วเลี้ยวขวาเลยนะ
อะไรนะ
เลี้ยวขวา
อาหารหมาอะไร
เลี้ยวขวา
อ๋อ ไปดูฮอที่โลโบไหมแต่ที่อยู่ในซองอะ
จะไปเมืองทางขวาเปล่า
จับไม่ได้
เอาถังน้ำมันไปปะน่ะ
ประมาณอยู่นี้เจ็ดถังอ่ะ
โหเยอะจังวะ ในเมืองนี้มันไม่มีเติม
อ่ะ
อ่ะมีที่ที่นึงอยากจะไปว่ะ Devil Castle ปราสาทของปีศาจ
ฮะ
คือ คืออะไรไม่รู้อยากลองไปดูอะ
มันมีฮออยู่อ่ะ
Devil Castle นะ
ที่มันเป็นปราสาทปะ
มันเออน่าจะได้ ก็มันเขียน
มีฮออยู่
Castle อะ เออกูอ่านไม่ออก
หรือว่าเกิดหรือยัง
ไม่ใช่ครับอ่านว่าอะไร Castle เนาะ คัเฮ้ยไม่สปาร์กว่ะ
ตัดกันก็ได้
ผู้ชมรอนานขับรถขับ
ตัดเลยตัดตอนเลย
เอา